สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องคนโรคเรื้อนอธิษฐาน จากพระธรรมมัทธิวบทที่8ข้อ1ถึงข้อที่4
พระธรรมมัทธิวบทที่ 8 ข้อ 1 ถึง 4 เมื่อพระองค์เสด็จลงมาจากภูเขาแล้ว คนเป็นอันมากได้ติดตามพระองค์ไป ขณะนั้นมีคนโรคเรื้อนมากราบไหว้พระองค์ แล้วทูลว่า พระองค์เจ้าข้า เพียงแต่พระองค์จะโปรด ก็จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายโรคได้ พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์ถูกต้องเขา แล้วตรัสว่า เราพอใจแล้วจงหายเถิด ในทันใดนั้น โรคเรื้อนของเขาก็หาย ฝ่ายพระเยซูตรัสสั่งเขาว่า อย่าบอกเล่าให้ผู้ใดฟังเลย แต่จงไปสำแดงตัวแก่ปุโรหิต และถวายเครื่องบูชา ตามซึ่งโมเสสได้สั่งไว้ เพื่อเป็นหลักฐานต่อคนทั้งหลายว่าเจ้าหายโรคแล้ว
เมื่อพระองค์กำลังเสด็จดำเนินไปนะครับก็มี คนโรคเรื้อน มาหาพระองค์ ทูลกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้า เพียงแต่พระองค์จะทรงโปรด ก็ทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายโรคได้ พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์เนี่ยถูกต้องเขา แล้วก็พูดว่าตรัสว่า เราพอใจแล้วจงหายเถิด เขาก็หายโรคทันทีคนโรคเรื้อน พระเยซูก็บอกว่าไปรายงานตัวต่อ ปุโรหิตสำแดงว่าเจ้าหายโรคแล้ว นะครับตามที่โมเสสได้สั่ง อันนี้คือ การอธิษฐานของคนโรคเรื้อน ซึ่งเป็น แบบอย่างที่เราอาจจะมาใช้ในการอธิษฐาน คนโรคเรื้อนเนี่ยมีความศรัทธา ในตัวของพระเยซู เขาศรัทธาในตัวของพระเยซูอันดับแรกคือว่าเขามั่นใจว่าพระเยซูเนี่ย เป็นพระเจ้าแห่งความรัก นะครับ เขาจึง กล้ามาหาพระเยซู ทำไมใช่ว่ากล้ามาหาพระเยซู เพราะว่าเขาเป็นคนโรคเรื้อน คนโรคเรื้อน ไม่สามารถเข้ามาในชุมชนได้ เพราะจะทำให้ชุมชนเป็นมลทิน และเขาจะถูกหินขว้างตาย แต่เขากล้ามา นะกล้ามาหาพระเยซู นะครับเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวพระเยซูว่าพระเยซูช่วยเขาได้ และพระเยซูคงจะไม่ทำร้ายเขา นะอันนี้ก็เป็นความกล้าหาญของเขา นั้นความเชื่อความศรัทธาเนี่ย มันแสดงออกถึงความกล้าหาญ เมื่อเราเชื่อในพระเยซูเนี่ย สิ่งที่บ่งบอกเราเชื่อในพระเยซู คือเราต้องกล้าทำในสิ่งที่เราเชื่อ คนโรคเรื้อนคนนี้มีความมั่นใจว่าพระเยซูมีฤทธิ์อำนาจและพระเยซูเป็นความรักนะครับเขาก็มั่นใจ ในการมาหาพระเยซู เรียกว่าไม่กลัวตายอ่ะเอาว่างานไม่กลัวตาย หรือจะพูดอีกคำหนึ่งก็ได้มั้งไม่แน่ใจเขาจะอยู่ในอารมณ์นี้ไหม ตายที่ดีกว่าเป็นโรคเรื้อน <laughs> ว่ากันง่ายๆนะ <laughs> ตายที่ดีกว่าที่อยู่ในสภาพของคนที่เป็นโรคเรื้อน อาจจะเป็นอัตราการเสี่ยงหนึ่งได้จึงทำให้กล้ามาหาพระเยซู นะครับอันนี้คือสิ่งที่มองเห็น และสิ่งที่พูดมั่นใจคือว่าเขามั่นใจความพระเจ้าพระเยซูว่าถ้าพระองค์ทรงโปรด นะถ้าพระองค์ทรงโปรดพระองค์ก็จะทำให้ข้าพระองค์หายโรคได้ ก็พูดง่ายอยู่ที่ ความพอใจของพระเยซูอะ ถ้าพระเยซูพอใจ นะเขาเชื่อว่าเขาจะหายโรค แล้วก็มันตรงใจพระเยซูอะ พระเยซูพอใจนะพระเยซูว่าเราพอใจแล้วนะเราพอใจแล้วนะครับ ที่เห็นคนที่มีความเชื่อแบบนี้ และนี่คือ คำอธิษฐาน คำอธิษฐานที่ดีเป็นคำอธิษฐานที่มาจากความเชื่อ และเมื่อมาจากความเชื่อแสดงออกโดยการกล้าอธิษฐาน พี่น้องที่รักครับ มีหลายเรื่องที่ท่านไม่กล้าอธิษฐานหรือเราไม่กล้าอธิษฐาน ทำไมเราไม่กล้าอธิษฐาน เรากลัวไม่ได้ <laughs> เราเลยไม่กล้าอธิษฐานนะฮะทำไมเราไม่กล้าอธิษฐาน เรากลัวจะไม่เกิดตามที่เราอธิษฐาน เราเลยไม่กล้าอธิษฐานมีหลายเรื่องที่เราไม่กล้าอธิษฐานแสดงว่าเรายังไม่เชื่อ เราไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยพร้อมจะฟังคำอธิษฐานของเรา แท้จริงผมให้กำลังใจนะฮะ ท่านอธิษฐานเถอะ นะฮะ ให้เราเชื่อพระเจ้าสามารถตอบได้ส่วนพระเจ้าจะตอบหรือไม่ตอบ จริงๆพระเจ้าตอบแหละแต่พระเจ้าตอบแบบไหนอย่างไร นะครับตอบได้ก็ดี ตอบไม่ได้ก็ดีล้วนแล้วจะทำให้เราเจริญเติบโตในพระเจ้า ทำไมผมพูดแบบนี้ เมื่อตอบได้โอเคมีผลที่ดีเกิดขึ้นกับเราและทำให้เราดีใจพระเจ้าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ ถ้าพระเจ้าตอบว่าไม่ได้ ทำไมเราไม่เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าล่ะ ก็เพราะเราได้ยินว่าพระเจ้าตอบไง การมั่นใจพระเจ้าอยู่ด้วยแม้พระเจ้าตอบไม่ได้แล้วก็รู้พระเจ้าอยู่ด้วย มันเป็นความยิ่งใหญ่นะได้หรือไม่ได้สำคัญแต่ว่าการตอบของพระองค์ตอบว่าได้หรือไม่ได้ของพระองค์เราทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เพราะมีการขานรับจากพระองค์ไง นั่นอธิษฐานนะครับ อย่าไปห่วงว่าจะได้หรือไม่ได้ คน โรคเรื้อนคนนี้กล้ามาหาเสี่ยงตายเข้ามาหาตายเป็นตาย นะเพราะเขาเชื่อพระเจ้าทำได้ ส่วนพระเยซูจะทำหรือไม่ทำเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับพระเยซู นะถ้าพระองค์ทรงโปรดก็พูดชัดเจนเลยถ้าพระองค์ทรงโปรดขึ้นอยู่พระเยซูเลยนะครับ และสิ่งที่คนโรคเรื้อนทำอย่างหนึ่งว่าเขาเชื่อฟังในสิ่งที่พระเยซูสั่ง นะเขาดีใจนะ ก็อยากเล่าเรื่อง ต่างๆนี้แต่พระเยซูว่าอย่าเพิ่งก่อน ไปรายงานตัวก่อน เพื่อยืนยันว่าเจ้าหายโรคแล้ว จริงๆการไปรายงานตัวต่อปุโรหิตเนี่ยเป็นการเป็นพยานที่ดี นะหนึ่งพยานที่ว่าเขาหายแล้วหายโดยใครหายโดยพระเยซู ปุโรหิตคิดไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ และเขาได้รับไปประกันรับรองจาก ปุโรหิตนะฮะเขาสามารถเอาไปประกันรับรองนั้นมายืนยันว่านี่พระเจ้ารักษาฉันแม้แต่ปุโรหิตยังยืนยันให้เลย เช่นเดียวกันเมื่อเราไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เราอธิษฐานรักษาแล้วหายแล้วแต่เราไปตรวจหมอทำไมเพื่อรับการยืนยันจากหมอว่าแม้หมอก็ยืนยันว่าหายแล้ว นะครับอันนี้คือเราทำตามคำสั่งของพระเยซูตามการเชื่อฟังของพระเยซูนั่นก็หนุนใจนะครับนี่คือสิ่งสำคัญให้เราเรียนรู้จักการอธิษฐานอย่างคนโรคเรื้อนจงกล้าและมั่นใจในพระเยซู และเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมใจอธิษฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรทรงนำเพื่อข้าหลายจะมีความกล้าและมั่นใจในพระองค์เหมือนอย่างที่คนโรคเรื้อนนี้มั่นใจและเชื่อในพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้ท่านปรารถนาให้พระเจ้าช่วยเหลือท่านในเรื่องใด
ข้อคิดประจำนี้นะครับเมื่อเชื่อศรัทธาในพระเยซูคริสต์ ชีวิตจะพบการอัศจรรย์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ